อย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกนะครับว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์พอโดนตัดน้ำตัดไฟตรงชเวโกโกเนี่ยตอนนี้ เริ่มย้ายฐานลงมาใต้ชเวโกโกประมาณ50กิโลใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะมีรายงานจากนายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคประชาชนค่ะ ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ ก็มีการเปิดเผยข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเมืองไท่ฉาง ซึ่งก็กำลังกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ โดยระบุว่ามีสมาชิกและก็เหยื่อรวมกันนับหมื่นคน และเป็นพื้นที่ที่มีความโหดร้ายทารุณสูงโดยเมืองนี้นะคะ หรือว่าเมืองไท่ฉางก็อยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตยหรือว่า DKBA ซึ่งก็ขาดความเป็นเอกภาพค่ะ โดยแกนนำหลักนะคะก็คือทรายจ่อละหรือว่าโกซาย ซึ่งก็มีพฤติกรรมโหดร้ายแล้วก็คล้ายกับหม่องชิดตูที่ชเวโกโกนอกจากนี้นะคะก็มีรายงานว่าหลายคนพยายามที่จะหลบหนี แล้วก็มีการพบศพลอยอยู่ในแม่น้ำเมยเป็นประจำ โดยเฉพาะช่วงน้ำหลากค่ะ
ก็เดี๋ยวเพื่อป้องกันความงงนะสตางค์
ค่ะ
อย่างอินโฟกราฟิกเนี่ย คือไอ้จุดใหญ่เนี่ยมันจะมีชเวโกโกกับไท่ฉางเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์ทีละประเด็นก่อนว่าชเวโกโกเนี่ยมันอยู่ห่างจากชายแดนไทยเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
สำหรับเมืองชเวโกโกนะคะ ซึ่งก็เป็นฐานอาชญากรรมไซเบอร์ที่ใหญ่ที่สุดในเมียนมาค่ะ ตั้งอยู่ห่างจากสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 1 ประมาณ 25 กิโลเมตร มีพื้นที่กว่า 720 ตารางกิโลเมตรค่ะ ครอบคลุมแนวชายแดนจากอำเภอแม่สอดถึงอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากบริหารโดยเซอร์จือเจียง หรือว่าเซอร์เกรียงขายนะคะ ซึ่งก็เป็นชาวจีนสัญชาติกัมพูชา แล้วก็เป็นผู้ต้องหาคดีเว็บพนันชาวจีน ซึ่งก็ถูกจับในไทยเมื่อเดือนสิงหาคม ปี 2565 ค่ะ สำหรับเมืองไท่ฉางนะคะ ก็เป็นเมืองสแกมเมอร์แห่งใหม่ ซึ่งก็เติบโตอย่างรวดเร็ว ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตาก เพิ่งก่อสร้างเสร็จในปี 2566 ค่ะ และกำลังกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของขบวนการสแกมเมอร์ มีบริษัทสแกมเมอร์กว่า 30 แห่งตามแนวชายแดนไทยเมียนมา แล้วก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยทางด้านเมืองไท่ฉางค่ะ ก็อยู่ภายใต้การควบคุมของ DKBA โดยมีสายจ่อละหรือว่าโกไซนะคะ ซึ่งก็เป็นผู้มีอิทธิพลหลักในการควบคุมพื้นที่ค่ะ
พูดถึงกะเหรี่ยง DKBA อย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกอย่างที่น้องสตางค์เกริ่นไว้นะครับว่ากองกำลังของ DKBA หรือว่ากะเหรี่ยงพุทธเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยที่ควบคุมพื้นที่ตรงข้ามอำเภอพบพระ